สวัสดีค่ะ พบกับครูดาวาไรตี้เช่นเคยนะคะ กับคลิปทำเมนูเด็ดๆค่ะ อ่า เมนูที่เห็นมีไข่สองหน่วย นะเหลืองๆนี่ไม่ใช่ขิงนะคะ ขนุนค่ะ ขนุนที่ยังไม่สุกงอมนะคะ ขนุนดิบนะคะ ลองเอา
อันนี้แพงออม
มาลองเป็นเมนูขนุนผัดไข่นะคะอ่าตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซื้อมาอันละสิบบาท สองอันนั้นนะ ตาก็เห็นนะ
อ่า เตาแก๊สเปิดเลยนะจ๊ะนะ ขนุน ขนุนห่ามผัดไข่ เมนูแปลกใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่าแถบทางนี้นะทางสุรินทร์เอ่ยอะไรเอ่ยนี่เขาเขาไม่ได้เอามาผัดไข่นะเขาเอามาแกงเผ็ดนะคะ อ่าตอนนี้ตอกไข่ คั่วไข่ให้สุกก่อนนะคะ โรงครัวบ้าน ปื้มประคำบุรีรัมย์นะคะ เชฟจาก มือหนึ่งจากเชียงไฮ้นะเจ้านะคะ มาทำเมนูแปลกๆนะคะ ขนุนผัดไข่ เราจะผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะ
เอาเอารอแป๊บนึง
อืม น้ำ เติม น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ปรุงไข่ให้กลมกล่อมนะคะ รสดี
ที่นี่ผมจะให้เห็นให้
เค็มนะคะ
ผมจะให้เห็น
ผงนัวนิดหน่อย โอ้โอ้โอ้ลืม <laughs> จะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผงนัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม พริกขี้หนูสดทุบ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบนะคะ ผัดต่อให้พริกและกระเทียมสุก นะคะ แล้วก็ขนุนมันสุกอยู่แล้วนะคะ ลงไปเลย ผัดไปจนพอขนุนนุ่มๆน้ำผัดแห้งๆ นี่เป็นเมนูใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมทานกันดูค่ะ นะถ้าอร่อยยังไงจะแจ้งให้ทราบนะคะแต่พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะของครูดาในมื้อต่อไปจะทำเมนู แกงเผ็ดขนุนห่าม ใส่หมู แกงเผ็ดขนุนห่ามใส่หมู
ไฟต้องแรง
เออเหมือนคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานเนาะ ถ้าใส่สับปะรดไปอ่ะ สับปะรดกับมะเขือเทศ ก็จะกลายเป็นผัดเปรี้ยวหวาน ผัดพอให้มันแห้งนิดนึง
พอ
เรียบร้อยขนุนมันสุกอยู่แล้วพอนุ่มๆนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ อร่อยอยู่ที่ก้นกระทะนะคะ หอมมากทุกคนได้แล้วเมนู ไข่ ขนุนผัดไข่ <laughs> เดี๋ยววางก่อน ขนุนผัดไข่เรียบร้อยนะคะทุกคนนะคะ หอมมาก หน้าตาสวยมากนะ ถ้าเราเติมสับปะรดไปหน่อยมะเขือเทศไปนิดนะคะ มันก็จะกลายเป็นผัดเปรี้ยวหวานไปในทันทีนะคะอันนี้ ผัดขนุนผัดไข่นะคะเป็นขนุนที่มันยังไม่สุกงอมเป็นขนุนห่ามนะคะ อ่านะคะ
นี่ก็ชอบเจ๋นี่ทำมานี่
นะอย่าลืมนะคะติดตามเมนูเด็ดพิเศษแปลกๆใหม่ๆจากครูดาววาไรตี้ได้นะคะ ขนุนผัดไข่ ใครยังไม่เคยทำไม่เคยทานลองทำทานตามครูดานะคะเครื่องผัดก็ผัดทั่วไปเลยค่ะพริกขี้หนูกระเทียมนะเครื่องผัดทั้งหลายใส่นะ แทนผักแทนอะไรเป็นเนื้อขนุนสุกนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะติดตามปรับชมย้อนหลังให้ครูดาถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ